พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านเต็มที่เลย นะครับ สักครู่ทางจ่าแนะนำพวกเราแล้วนะครับท่านก็จะเห็นว่ามาจากหลากหลาย ประสบการณ์ก็จะพิจารณา ดูในเรื่องของความมั่นคงนะครับก็จะมี ทาง คุณกฤษฎากรนะครับแล้วก็ตัวแทนการพัฒนาต่างๆนะครับ ท่าน สมนึกเพชรรัตน์ นะครับท่านก็เป็นอดีตนายอำเภอเนี่ยสายตัวลงตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยท่านเป็นคนละเอียดนะครับแล้วก็ผ่านการประเมินเองนะครับทั้งเป็นผู้ประเมินในหลายครั้งท่านก็จะมีประสบการณ์นะครับ ส่วนที่ท่านกำนันเนี่ยต้องทำงานประสานด้วยอย่างแน่นอนนะครับ ท่านผู้ใหญ่แจ็คนะครับเรียนเลขานุการเนาะ เดี๋ยวพี่น้องกองเชียร์จะสงสัยเอ๊ะมาประกวดกำนันกำนันอยู่หมู่สิบจะถามอะไรหมู่นะครับแต่หมู่อื่นเนี่ย ท่านนั้นก็รู้ในภาพกว้าง นะครับแต่ไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางหัวหน้าส่วนราชการก็ตามนะครับ ผู้สนับสนุนในภายกลุ่มสตรีอย่างเงี้ยท่านทำนู่นทำนี่ท่านก็บอกว่าท่านกำนันเนี่ย สนับสนุนกับตัวท่านกำนันเพราะว่าการประกวดแบบนี้มันก็คือ ตรงนั้นเนี่ยเป็นรูปแบบคณะนะทั้งหมู่บ้านนะครับพร้อมเนาะ เราเริ่มต้นโดย เพื่อความสบายใจถามก่อนเลยดีไหมท่านนายอำเภอ <laughs> บรรยายก่อนนะครับ
สองพันห้าร้อยสิบสาม อายุ ห้าสิบ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบ
ถามเพิ่มเติมณบัดนี้ค่ะ เมตรหรือมีเนื้อที่ จำนวน หนึ่งพันหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบไร่ ติดต่อกับเขตเทศบาลตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภออำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์และตำบลกาญจนาอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ตำบลป่าแดงแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสิบหมู่บ้านสี่ร้อยยี่สิบหกคนและเป็นหญิง สองพันสี่ร้อยสาม คน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดังต่อที่สาม สี่ นางสาวพัชรินเตชาผู้ใหญ่บ้านแม่รัวหมู่ที่สี่ ห้า นายประเสริฐอินปฐมผู้ใหญ่บ้านน้ำกลายหมู่ที่ห้า หก นายเอกพงษ์ทะลือศรีผู้ใหญ่บ้านแม่รัวหมู่ที่หก เจ็ด นายสมศักดิ์ขัดแสนจักรผู้ใหญ่บ้านปากกายหมู่ที่เจ็ด แปด นายมนูญฉาใจผู้ใหญ่บ้านห้วยหยวกหมู่ที่แปด เก้า นายชนินอุณหกะผู้ใหญ่บ้านสันกลางหมู่ที่เก้า และ ดิฉันนางณัฐการที่สิบกำนันตำบลป่าแดง ละเพื่อส่วนรวม ส่งเสริมให้ประชาชนมีความกล้าธรรม มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นที่เคารพรักของเป็นที่ปรากฏให้เห็นเด่นชัดเป็นรูปธรรม ด้วยขององค์กรต่างๆในตำบลป่าแดง ที่ประกอบไปด้วยทุกภาคส่วนและส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ เป็นไปด้วยความราบรื่นได้รับความร่วมมือร่วมใจจากตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สอง ด้านการด้านด้านอำนวยการ ได้วางระบบ